สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนครับผม อยู่กับผมครับรายการอีสานอินดี้ทีมงานลูกอีสานนอกบ้านครับผม ไปหาหนูมาเมื่อกี้ครับพี่น้อง ไปหากับทีมงาน ลูกอีสานครับพี่น้อง10ตัวครับ2 4 6 8 10ครับผม10ตัว อันนี้ตัวใหญ่ครับ ใส่จัมโบ้ครับ อันนี้ใส่จิ๋วครับ <laughs> ใส่จัมโบ้ครับใส่จิ๋วครับ อันนี้ใหญ่สุดครับผม นี่เล็กสุดครับผม ใส่จัมโบ้
ดีมันนอนน้ำเลยนี่
ครับ ใส่จัมโบ้นะครับ ใส่จัมโบ้ครับพี่น้อง
ว่า
ครับใส่จัมโบ้ครับรุ่นใหญ่ครับเอาทีละตัวครับ
ว่าโอ้
อ่ะ
บอกว่าคือ ถ้าว่าอย่างนั้นเลยโอ้
2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผม ใส่จัมโบ้กะ ใส่จัมโบ้มี3ตัวครับใส่จัมโบ้ ไปล่าว่าเมื่อกี้ครับพี่น้อง อันนี้ก็เกือบ อาจจะรุ่นเกือบโล ยังไม่ได้กับ8 ขีดครับตัวนี้ ไงดีครับไปกับทีมงานใช่ไหมนี่ครับ นี่ครับนักล่าหนูครับ โชคครับ ตาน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  นี่ครับที่เด็ดครับ ตาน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  นี่ครับ อ่านครับตัวนึงครับผม นักล่าหนูครับ นี่ครับตัวหนึ่งน้องตาลครับตัวเมีย ตัวนี้เลี้ยวครับ เลี้ยวจวด ตัวนี้เป็นบ้าดูเดือดครับตัวนี้ โชคครับ ครับผม จังไงก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ รายการอีสานอินดี้ทีมงานลูกอีสานนอกบ้านก็สิหาคลิปใหม่เรื่อยๆเฮ็ดลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่า พักไปโดนครับเมื่อกี้บ่ได้ตั้งใจว่าจะพักดอกงานหลาย ผมบ่ค่อยได้เฮ็ดครับก็เลย เอาพักไว้ก่อนก็บ่ได้ว่าสิพักดอกมื้อนี้ก็แล้วข้าวแล้วน้ำแล้ว ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม จังไดก็ สวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ